เอื้อยๆ พาเฮ็ดขนมหมกแหน่ มันก็ได้อยู่แล้ว ใกล้ออกพรรษาแล้วมาหัดเฮ็ดไว้ถ้าไปวัด บักพร้าวทึกๆ ผัดใส่น้ำตาลบักพร้าวกับเกลือจักหน่อย ผัดจนเปลี่ยนสีพุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้เอื้อยได้บักพร้าวแก่แหน่จักหน่อยแหม แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆ พักไว้ก่อน มาตัดใบตองตัดแบบนี้เด้อ ส่วนแป้งก็ง่ายๆ แป้งข้าวเหนียวซื่อๆ นี่ล่ะ ผสมกับน้ำ แล้วก็เอามือนวดๆๆ ไปเรื่อยๆ จ้า อย่าพากันดราม่าเรื่องบ่ใส่ถุงมือเด้อ ถุงมือนี่ใส่ย้อนว่าย้านมือเปื้อนซั้นเด้จั่งใส่ มือสดๆ นี่แฮ่งเปื้อนแฮ่งล้างดุ เอาแป้งมาแผ่ๆ ออกใส่ไส้ แล้วก็หล่อๆ เป็นก้อนกลมๆ จ้า พับใบตองแบบนี้เด้อ ตามภาพ อธิบายบ่ถืกคือกัน ถ้าย้านติดใบตองก็เอาไปคลุกน้ำมันก่อนจ้า อันแป้งนั่นนะ แต่ว่าเอื้อยบ่ได้คลุกจ้า ถ้าเบิ่งตอนนึ่งแล้วเด้อ มันสิเป็นจั่งใด ห่อแล้วแล้วก็เอามาใส่หม้อนึ่ง แล้วก็เอาไปนึ่งจ้า ประมาณ 20-30 นาทีจนมันสุกพุ้นละ ปล่อยให้ลาวเย็น บัดทีนี้ลาวสุกแล้วก็เอามาพีเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ติดบ่ติดนั่นแหล้ว สิเหลือบ่ปานหนังสติ๊ก กินได้คือเก่านั่นล่ะจ้า แซ่บ